รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่านะครับคุณผู้ชมเราจะไปดูอีกหนึ่งหน่วยงานอีกหนึ่งสมาคมหรือว่าอีกหนึ่งองค์กรนะครับที่ได้ร่วมขับเคลื่อนนะครับสำหรับหน่วยงานในแต่ละจังหวัดครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่านะครับนั่นคือทางสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่หรือเป็นส่วนหนึ่งของสภาลมหายใจจังหวัดแพร่ครับเราจะได้พูดถึงบทบาทหน้าที่การทำงานขององค์กรนี้นะครับกับคุณสามชัยพนมขวัญนะครับเป็นนายกสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่ครับคุณสามชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณสามชัยก่อนที่จะคุยถึงเรื่องของสภาลมหายใจจังหวัดแพร่คุณสามชัยเป็นนายกสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่เหรอครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือสมาคมของเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงครับคุณสามชัยครับ
คือจริงๆที่เราก่อตั้งกันมาเนี่ยคือเราทำงานร่วมกับสสสนะครับ
ครับ
ภายใต้ การ ช่วยให้คนในพื้นที่ได้ทำงานได้สะดวก แล้วก็ได้รับงบประมาณเพื่อที่จะ ทำงานได้คล่องแคล่วขึ้นนะครับ คือเป็นศูนย์เป็นตัวกลางที่จะช่วยกับองค์กรในจังหวัดแพร่ได้ทำงานได้ดีขึ้นครับ
ครับ ครับคุณสามชัยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าที่ผ่านมาที่เราทำงานกับสสสในจังหวัดแพร่มีกิจกรรมหรือมีโครงการอะไรมาบ้างแล้วครับ
ที่ผ่านมาจริงๆก็ทำมาหลายปีนะครับที่ร่วมกันมาภายใต้ในชื่ออื่นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยกัน พัฒนาโครงการมีหลากหลายครับ เช่นผู้สูงอายุอะไรพวกนี้นะครับ เรื่อง ปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายเรื่องมากครับในของสสสนะครับ
ครับก็คือก็จะมีหลากหลายกิจกรรมภายใต้ การร่วมมือกับทางสสสแล้วก็ทางสมาคมของเรานะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือเรามีสมาชิกเยอะไหมครับคุณสามชัยครับ
เอาจริงๆแล้วเราก็เป็นเหมือนกับเป็นองค์กรกลางที่ ให้ทุกคนมา มีส่วนร่วม เขาก็จะสังกัดองค์กรเขาอยู่แล้ว แต่เรามารวมเป็นองค์กรร่วมนะครับภายใต้ที่ว่าเราจะติดต่อกับทางสสสได้ง่ายขึ้นในแง่งบประมาณครับ
ครับ
ผ่านทางองค์กรของเรา แล้วก็เราก็ ส่งผ่านไปให้องค์กรในพื้นที่ต่อครับ
เพราะว่าก็จะมีแบบสมาคมมีชมรมย่อยๆไปอีกของจังหวัดแพร่แล้วก็แบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชมรมไหนที่พร้อมและเหมาะกับโครงการนี้แล้วก็อ่ะงั้นให้งบกับชมรมนี้ต่อไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับครับครับมีโหนดมีในนั้นมีโหนดของสสสทำงานอยู่ครับในรายละเอียดนะครับครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ทีนี้พอเป็นสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่เสร็จแล้วแล้วก็ขยายเข้ามาเป็นสภาลมหายใจจังหวัดแพร่ต่อไปเลยใช่ไหมครับคุณสามชัยครับ
คืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเรื่องฝุ่นควันเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆจังหวัดแพร่เนี่ยมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันมาหลายปีแล้วผมคิดว่านับเป็น5ปี10ปีแต่ปัญหาหนึ่งคือเราไม่มีเครื่องมือวัดครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเริ่มต้นจริงๆเมื่อปี 2563 ครับ ปีนั้นต้นปีนะครับ มกราคมเนี่ยผมจำได้เลยวันมกราคมเนี่ย PM 2.5 ขึ้นไปถึง 500 นะครับ
อื
แล้วก็ผมคิดว่า
ม
เลยชวนกันนะฮะมานั่งคุยกันครับ ว่าคงถ้าปล่อยเป็นอย่างนี้เนี่ยเราคงไม่ไหวแน่นะครับ ตอนนั้นก็ข้อมูลอะไรก็ยังไม่มีแต่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำงานเรื่องนี้เพื่อลดฝุ่นควันก็เลยไป พบกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านก็
ครับ
ว่าลองไปทำดูไหมอะไรเงี้ยเราก็มาคุยกันต่อครับ ปี 63 นี่นะฮะคุยกันแต่ว่า ทำได้ไม่นานเราออกไปเยี่ยมพื้นที่มั่งเพื่อหาข้อมูลอะไรเงี้ยแต่เกิดโควิดครับเมื่อปี 63 รุนแรงมาก
อืม
มันก็เลยมาเป็นถึงปี 64 ครับปี 64 เราได้ทำงานอย่างจริงจังมากขึ้น
ครับ
เรามีการประชุม ขนาดค่อนข้างจะเราเอาพื้นที่ที่ทำงานเรื่องฝุ่นควันเนี่ยมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่นะฮะมีทางภาคเอกชนหอการค้าและก็ประชาชนที่มีความสนใจเรามาร่วมคุยกันนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่ม ได้ติดต่อกับทางสภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งให้ข้อมูลในแง่วิชาการได้ดีมากโดยเฉพาะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ได้ทราบว่ามีเครื่องมือวัดนะครับ
อืม
เมืองแพร่นี่มีอยู่ตัวเดียวนะครับ
ครับ
มีอยู่ตัวเดียวในของราชการเนี่ย ซึ่งเราพบว่า เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาแค่เครื่องมือวัดนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่แล้วเรา ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ทราบ
ครับครับ
ตัวเลขที่ชัดเจนอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือความเป็นมาที่ว่า
อ๋อ
แล้วตอนหลังเนี่ยได้คุยกับทางสภาลมหายใจภาคเหนือโดยเฉพาะทางเชียงใหม่เนี่ยได้ให้การสนับสนุนนะฮะในงบประมาณบางส่วน
ครับ
แล้วก็มาติดตั้งอุปกรณ์วัด ปริมาณฝุ่นเนี่ยครับ ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี
อืม
ไฟเกิดที่ไหนนะครับ มีฝุ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งที่เขามาคุยกันเนี่ยมีนายแพทย์จากโรงพยาบาลแพร่เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ครับ อื
หมายง่ายว่ามันมีผลทาง
ม
สุขภาพอย่างไรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ท่านก็บอกว่า
ครับ
มันมีนัยยะสำคัญในเมื่อต้นปีเมื่อควันเยอะเนี่ยคนป่วยก็เยอะนะครับ อันนี้แค่ปีเดียวนะ
ครับ
มันก็มีนัยยะสำคัญ
อื
ครับ
ม
ครับ
ครับคุณสมชัยเครื่องวัดที่ว่าที่เรามีอยู่หนึ่งเครื่องตอนนี้เราติดตั้งที่ไหนยังไงครับคุณสมชัยครับ
ถ้าจะเห็นด้วยไปก็คือที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองนะครับ มักจะมี
อ๋อ
แต่หลังๆเนี่ยเราได้รับ อุปกรณ์มากขึ้นจากมหาลัยเชียงใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็กำลังติดที่ตามทุกอำเภอนะครับกำลังติดอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ตัวเลขก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอาจไม่ทราบมีปัญหาอะไรแต่ว่าในเท่าที่ทราบมีเครื่องวัดของสาธารณสุขนะครับ ตาม รพสต.มีอยู่บางส่วนครับครับ
ครับอ๋อครับอย่างปี64เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าพอเราได้รวมกันกับหลายๆหน่วยงานแล้วมาคุยกันเรามีโอกาสได้ร่วมกับทางจังหวัดเรื่องของการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่ายังไงบ้างครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเป็นองค์กรที่อาสาสมัครเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ในแง่ของ ผ่านสื่อในพื้นที่ของพวกเราเองใน เว็บของเพื่อนๆแต่ว่าทางการเนี่ยเราไม่ได้ติดต่อโดยตรง
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับยอมรับว่ายังไม่มีการสื่อสารใกล้ชิดกันเท่าไหร่กับทางราชการนะครับ
ครับ
ว่าเราก็อยากจะเข้าไป อยากทราบเหมือนกันว่าทางจังหวัดมีนโยบายอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้ พบกับเจ้าหน้าที่ระดับ นโยบายของทสจ.นะฮะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่เนี่ยเราก็อยากจะเข้าอยากฟังท่านก่อนที่เราไปพบ
ครับ
หัวหน้าจริงๆเนี่ยนะฮะ แต่เราก็อยากจะทราบว่าเขามีแผนในการ ดูแลเรื่องฝุ่นควันไฟป่าอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าปัญหาโควิดเนี่ยทำให้รู้สึกการสื่อสารจะมีปัญหา
ครับครับอืม
นะครับ ส่วนหนึ่งหรือเปล่านี่นะครับ
ครับก็ปรับเปลี่ยนการพูดคุยกันเป็นระบบออนไลน์กันไปส่วนช่วงนี้นะครับแล้วทีนี้พอมาถึงปี65ปีนี้ครับ
ใช่ครับ
ทางสภาลมหายใจแพร่เองก็ดีหรือว่าหน่วยงานอื่นๆเราได้เริ่มดำเนินการร่วมกันหรือยังครับว่าแผนแก้ไขปี65เราจะทำยังไงกันบ้างครับคุณสามชัยครับ
คือต้องยอมรับว่าปัญหาฝุ่นควันเนี่ยเป็นปัญหาที่ มีรายละเอียดเยอะมากครับ
ครับ
มีอะไรซับซ้อนมีพื้นที่ที่เป็นป่าอนุรักษ์ป่าสงวนนะครับมีพื้นที่การเกษตรมีรถยนต์มีหลายเรื่องที่สร้างมลพิษขึ้นมานี่นะครับ อย่างไรก็ตามเราเน้นอย่างนี้ครับเราอยากจะเน้นที่ ตัว ไม่ใช่เป็นราชการก่อนเช่นพื้นที่ครับ
ครับครับ
อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าที่เราจะตั้งขึ้นมาเนี่ยเรา ไม่ใช่เป็นพระเอกครับต้องยืนยันแต่เราอยากให้พื้นที่นะครับพื้นที่ที่
ครับ
เผชิญกับภัย ไฟฝุ่นควันไฟป่าเนี่ยเป็นพระเอก เขาเดือดร้อนขาดแคลนอะไรบ้างผมคิดว่าตรงนี้เมื่อไปฟังแล้วเราถึงเข้าใจว่าโอ้งบประมาณก็ไม่มีนะครับ
อืม
อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยมีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยใครจะดูแลรับผิดชอบผมมีรายละเอียดเยอะมากแล้วบางที่ต้องการไปทำ
ครับ
พื้นที่ชุ่มน้ำหรืออ่างเล็กๆในป่าก็ไม่ได้ติดขัดกับกฎเกณฑ์เรื่องป่าสงวนป่าอนุรักษ์อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่เราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งและเราอยากจะคุยครับอยากจะคุยกับทางพสจ.หรือป่าไม้ว่าอะไรที่เราพอจะช่วยกันได้มั่งเพื่อที่จะ
อืม
แก้ปัญหาในระยะยาวอย่างได้ผลนะครับ
ครับครับ
ครับ
คือเราเองเหมือนกับอยากทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองอีกอันหนึ่งที่ร่วม
ใช่ครับ
ขับเคลื่อนกับจังหวัดที่จะให้มันแก้ไขปัญหาได้ระยะยาวนะครับคุณสามชัยครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ วันนี้ช่วงนี้สภาพอากาศที่จังหวัดแพร่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าตั้งแต่เดือนมีนาขึ้นมาเนี่ยค่อนข้าง ระดับ100ขึ้นทั้งนั้นเลยครับไม่ดีครับ
อืม
ไม่ดีเลย
เหรอครับ
ครับ
ถ้าเทียบกันกับปีที่ผ่านๆมากับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับสภาพอากาศ
เมื่อต้นปีมกรากุมภาดูเหมือนจะดีอาจจะเป็นเพราะมีฝนมาช่วยนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าพอไม่มีฝนเนี่ยมันก็จะเป็นเข้ารอบเดิมก็คือควันมาเยอะนะครับแต่จริงๆตัวนี้ก็น่าคุยกันเพราะว่ามันอาจจะไม่มาจากที่แพร่โดยตรงอาจจะมาจากจังหวัดเพื่อนบ้านมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับคือความซับซ้อนที่เราไม่สามารถที่จะฟันธงแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า
อื ม
อยากจะพูดต่อไปนิดนึงว่าสิ่งที่เรา คิดว่า เราต้องการเห็นภาครัฐเนี่ยกระตือรือร้นก็คือเครื่องมือวัดก่อนครับเครื่องมือวัดให้มัน
ครับ
ให้บอกว่าเรามีสภาพอย่างไรนะครับอย่างแพร่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีทุกๆอำเภอ
อืม ครับครับ อยากจะมีเครื่องวัดคุณภาพอากาศนะครับ
ซึ่ง ใช่ครับฝุ่นควันพวกนี้ครับคือแม้กระทั่งศูนย์บัญชาการหมอกควันของจังหวัดเนี่ย
ครับครับ อืม
เราก็ไม่ได้ค่อยได้ยินการ อะไรกับ กิจกรรมที่ท่านจะทำนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อครับตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของเครื่องวัดคุณภาพอากาศที่จะได้แจ้งให้กับประชาชนว่าวันนี้สภาพอากาศของทางแพร่แต่ละอำเภอเป็นอย่างไรกันบ้างแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับพอได้เราได้มารู้จักกับทางสภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่กับทางมชเองทางมชกับทางของเชียงใหม่เองเขาให้แนวทางในการทำงานยังไงกันบ้างไหมครับ
ต้องเรียนว่า เราได้ประโยชน์อย่างมากครับในแง่ของวิชาการนะครับเราไม่เคยรู้ว่ามีดาวเทียมเราไม่เคยรู้ว่ามีการ
ครับ
วิจัยพัฒนาเครื่องมือเครื่องไม้นี่นะครับทำให้เรารู้ว่าโอ้โหฝุ่นควันเนี่ยที่บอกว่า50เนี่ยก็ยัง ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆแล้วสหประชาชาติก็บอกว่าต้อง30อะไรพวกนี้เราคิดว่า ข้อมูลที่จริงๆที่ประชาชนควรจะรู้เนี่ยยังไม่ได้รับรู้อย่างทั่วถึงแล้วก็ยังไม่เข้าใจผลที่ ผลร้ายจากฝุ่นควันเนี่ยนะครับซึ่งทางสาธารณสุขหรือว่าคุณหมอในอะไรพวกนี้จะทราบดีทางเชียงใหม่นี่ทราบดีแล้วก็ส่งผ่านมาทาง
อืม ครับ
ลมหายใจเชียงใหม่ ต้องขอบคุณทางเชียงใหม่ก็ มี พร้อมที่จะช่วยนะฮะเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่าเป็นส่วนที่ดีมากครับ
ครับ อืมครับก็
ครับ
ดูเหมือนเชียงใหม่เองจะคอย support หรือคอยเป็นพี่เลี้ยงให้แต่ละจังหวัดรอบๆกันเลยนะครับทั้งของลำพูนก็เพิ่งจะเริ่มมาไม่กี่ปีเองแพร่ก็เพิ่งจะเริ่มมาไม่กี่ปีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยงานภาครัฐอะไรอีกไหมครับเรื่องของแนวทางที่เราจะแบบร่วมกันที่จะขับเคลื่อนในการแก้ไขในระยะสั้นและก็ระยะยาวครับคุณสามชัยครับ
ผมเคย ประชุมซูมกับทางรัฐบดีกรมควบคุมมลพิษนะฮะพร้อมๆกับสภาหอการค้าเชียงใหม่ภาคเหนือเราเนี่ยผมก็บอกว่าสิ่งที่ทำได้ทันทีเนี่ยท่านจะทำได้ไหมให้ประชาชนส่วนหนึ่งหรือองค์กรที่สนใจเรื่องฝุ่นควันเข้าไปรับฟังในการประชุมของศูนย์บัญชาการฝุ่นควันของเมืองแพร่อะไรพวกนี้นะเราไม่ต้องเรียกร้องมากมายอันดับแรกๆเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ ทีนี้ ขออนุญาตพูดนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าปัญหาเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนยอมรับนะฮะหน่วยงานเดียวเนี่ยคงไม่สามารถจะแก้ไขได้
ครับ
ผมคิดว่า ลองมาทำความเข้าใจเรื่องการ มีส่วนร่วมครับพูดง่ายครับแต่ว่าทำยากยากมากเลยเพราะว่าผมเข้าใจ ว่าระบบการทำงาน ก็จะสั่งการจากกระทรวงนะครับมาทาง ผู้ว่าในระบบการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นส่วนภูมิภาคเนี่ยผมคิดว่า ขออนุญาตนะบางทีเนี่ยมันไม่ทันการครับ
ครับครับ
มันไม่ทันการสิ่งหนึ่งนี่ผมอยากเห็นคือการที่จะให้พื้นที่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงก็คือการกระจายอำนาจกระจายความรับผิดชอบกระจายเงินให้เขาผมเชื่อมั่นที่ผมอาสาเข้ามานี้ไม่ได้เป็นคนที่จะมีรอบรู้หมดแต่ผมอยากจะให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ได้รับโอกาสครับโอกาสน้อยมากครับที่เราไปสังเกตการณ์เขาแทบจะ
อืม
ท้อเลยนะฮะท้อเลยนะครับที่ไปทำเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ถ้าทางราชการรับฟังดีๆเรามาคุยกันเราอยากจะ
ครับครับ
กระจายความรับผิดชอบเรื่องป่า อนุรักษ์ นะครับ
ครับ
ป่าสงวนที่ไฟไหม้ครับผมคิดว่าชาวบ้านรู้พื้นที่ดีครับถ้ามาคุยกันอย่าง
อืม
ไงดีครับอย่างช่วยกันวินวินทั้งคู่เนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เรื่องกฎหมายป่าไม้อาจจะคุยกันได้นโยบายมันอยากแก้ได้นะครับผมคิดว่าให้ชาวบ้านรักษาป่ารักษาผมคิดว่าอันนี้คือการแก้ไข ตั้งอย่างตรงจุดอันที่สองครับขออนุญาตนะฮะ
ครับครับ
เรื่องปากท้องครับต้องคุยกันอย่างจริงจังครับผมคิดว่ามันเกี่ยวกับปากท้องเขาถึงถ้าไปเผานะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดเขามีความรักในพื้นที่ในป่าที่เขาทำมาหากินได้ไม่ใช่ไปตัดไม้อะไรไม่ใช่งั้นมีใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เนี่ยโดยไม่ธรรมชาติไม่เสียหายผมคิดว่าตรงนี้
อืม ครับ
น่าจะแก้ได้ครับแทนที่จะไปทุกปีก็จะไปทำแนวกันไฟผมว่าไม่ทันครับไม่ทันแน่เลยต้องแก้ปัญหาตรงจุดกำเนิดครับ
ครับนี่ถือว่าเป็นเสียงสะท้อนของประชาชนคนหนึ่งนะครับในฐานะที่อยู่ในหลายๆสมาคมนะครับทั้งสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่และสภาลมหายใจจังหวัดแพร่วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณสามชัยพนมขวัญนะครับในฐานะนายกสมาคมภาคีพัฒนาจังหวัดแพร่เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปคงจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะครับคุณสามชัยครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ